พี่โก้คะเชิญค่ะ
ค่ะ น้องฝ้ายขานึกว่าพี่จิ๊บปกฉัดส่งประกวดนะคะนึกว่าเป็นน้องสาว
คะ
อุ้ยจริงเหรอ
เอ อลิดอนเดินดุ้มๆมานะ
เออเนอะ
คล้ายๆกันนะสีโทนเดียวกัน
บ้าบอสวยเหมือนกัน
เป็นพี่น้องที่พลัดพรากกันมานะครับ
เออ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็หากันจนเจอ
เนาะแล้วน้องฝ้ายขา
ค่ะ
คะ
รู้จักเต่าทีวีภูไหมคะ
พี่เต๋าเคยค่ะดูข่าวพี่เต๋าช่
คิดว่าเขาเป็นคนยังไงคะ
องห้า
อ่า ยากเลยค่ะคำถามนี้ไม่มีคำตอบ
ตอบให้ดีนะตอบไม่ดีฉันให้คะแนนหล่อนศูนย์ยายฝ้าย
ถ้าในตามภาพพจน์ที่ฝ้ายเห็นนะคะขออนุญาตตอบนะคะ
ค่ะ
ค่อนข้างพูดตรงค่ะ พูดตรงจนบางครั้งคำพูดของพี่เต๋าอาจจะทำร้ายความรู้สึกของคนฟังบางคนได้ค่ะ
อืม อืมชอบไหมคะสรุป
ชอบไหมสำหรับหนูหนูชอบมากเพราะคำพูดการติชมหรือว่าอะไรเงี้ยมันก่อให้เกิดหนูเป็นคนที่ดีขึ้นได้ค่ะ
อืมอ่ะ ก็ถือว่ารอดตัวไปนะคะ
เออเออเออ
อ่ะอย่างนี้
ทีแรกฉันจะให้หล่อนตกรอบแล้วนะยายฝ้ายเออหล่อนตอบดีเออ
อ่ะอีกหนึ่งอย่างคือหนูบอกว่าหนูเป็นนักเพาะกายใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เราอาจจะไม่ค่อยเห็นมิตินี้ในประเทศไทยมากนัก
ค่ะ
ถ้าเกิดจะต้องสอนให้นางงามโพสท่าแบบเพาะกายที่สวยควรจะโพสท่าอะไรสักสามท่าค่ะ
แบบเซ็กซี่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้
ขออนุญาตนะคะ
ได้เลยค่ะ จะเก็บไว้ใช้ด้วยนะคะท่าที่หนึ่งนะคะ
ท่าที่หนึ่งค่ะ โอ้
โอ้
โอ
โอ้กล้ามแขนโอ
้ โอ้
เ
้ย
โอ
ออนี่ท่าที่หนึ่
โอ้
้
งต้องสะบัดอย่างนี้นะคะ
อ๋อ
ท่าที่สองค่ะเออ
โอ้ ย
ท่าที่สองแล้วท่าที่สามนะคะ
ค่ะ
ท่าเดียวกันค่ะ
ท่าเดียวกันนะคะ
อ๋อ
คนละท่าค่ะท่าที่สองคือเป็นแบบนี้ใช่ไหมท่าที่สามคือโชว์ก้นหรือ
อ๋อ ค่ะ
โอ้
เออ
โอ้
เออเออ
โอ้
เออ
โอ้
โอ
กล้ามหลังนะคะ
้
โอ้
โอ้โห
โหย
ขอบคุณ
ฝ้าย